คุณผู้ชมครับกรมบังคับคดีและกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมร่วมกับกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.และ 5 สถาบันการเงินขับเคลื่อนนโยบายรัฐในการแก้ไขปัญหาหนี้ภาคครัวเรือน เปิดบริการรับเรื่องเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทจากผู้ค้างชำระหนี้ภาคครัวเรือนในเขตพื้นที่จังหวัดลำปางและจังหวัดใกล้เคียงตามโครงการมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนและยุติธรรมพบประชาชนครั้งที่ 6 ที่ห้องประชุมนารีอินทรนนท์มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง โดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานในพิธีครับ
ค่ะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะก็กล่าวว่ากระทรวงยุติธรรมได้ขานรับนโยบายรัฐบาลที่จะแก้ปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินภาคครัวเรือนก็จะช่วยเหลือประชาชนที่ผู้กู้ยืมเงินมาจากสถาบันการเงินต่างๆกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.ผู้ค้างชำระเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์หนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลอื่นๆให้สามารถเข้าทำการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทปรับโครงสร้างหนี้ขยายระยะเวลาการผ่อนชำระเพื่อลดปัญหาการฟ้องร้องและการถูกยึดทรัพย์สินขายทอดตลาดค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับจังหวัดลำปางครับมีสถิติข้อมูลการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท3 ปีมีผู้ยื่นคำร้องขอเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับรวม475 คดี เจรจาสำเร็จแล้ว468 คดีคิดเป็นร้อยละ 98.5 โดยมีมูลค่าหนี้ทั้งหมดนะครับรวมกว่า246 ล้านบาทเศษครับ